เอาละครับพบกับผมนะครับคุณชายฟิวแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Sword Art Online เหมือนเดิม เกือบพูดพิกเซมอนแล้ว เสียดายมากเลยพิกเซมอนเนี่ย ไม่เคยเล่นได้ไกลขนาดนั้นเลยนะ มีเวล102ตัว3จะ3ตัว จับตำนานได้โคตรเยอะ มา part นี้เราบอกว่าจะเวล20 เอ้ย35ใช่ไหม35ยังวะยังไม่อัพอีก ให้เฮ้ยต้นซากุระเราเริ่มโตแล้วอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ เนี่ยสีใบมันแปลกๆ <laughs> ช่างมัน <laughs> เฮ้ยเราลงตัดต้นไม้ลงทั้งต้นยังวะ ลงยังวะ ไม่มีขวาน <laughs> ช่างมันช่างมัน วิ่ง ถือแล้ววะถือดาบแล้ววิ่ง คลิกขวาข้างบนไม่ได้ต้องคลิกกับพื้นคืออะไร ตัดต้นไม้ได้ไหมไม่ได้ ทำอะไรวะ <laughs> มันทำอะไรอ่ะ เนี่ยมันทำอะไรวะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหมันกลางวงเวทแล้ว เฮ้ยอ๋อตัวบอสอีกแล้วเหรอ เป็นบอสที่เลือดน้อยมาก บอสตีทีเดียวตายวะ เดี๋ยวเราคงต้องสร้างบอสมาสู้กันซะละ <laughs> มันไม่มี monster ที่ควรสมควรเป็นบอสได้เลยวะ น่าจะดู part ที่แล้วกันหมดแล้วนะ สาเหตุของพิกเซมอน spider อ้าวได้แช่แข็งเลเวล4ว่ะ ดาบอ่ะ ใช่ไหมดาบ แค่นี้ยังไม่มี ability เลย <laughs> เราต้องคลิกขวาบ่อยๆแล้วไม่ค่อยได้คลิกขวา สเกล จ่อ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  ไม่ได้ skill เลย35แล้วว่ะ35แล้วลอง skill ลอง skill ลองกับอะไรดี นี่แหละไอ้2ตัวนั้น โตแล้ววะโตอยู่นี่ เฮ้ยไม่ได้ว่ะ <laughs> ไม่ได้อยู่ดีใช้ skill นี้แล้วกัน ไปหยุดเวลา skill เวลอะไรนี่เวล4โอ้โหโคตรเปลือง แต่มันแรงจริงไปฟันฟันฟันคลิกขวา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  มันโคตรอึด <laughs> skill ยังไม่ได้สักที ฮ่าฮ่าฮ่า เจอสเกลอีกแล้วว่ะ เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะอ๋อไอ้กวางนั้นอีกแล้วอ่ะ โอ้มาเป็นฝูงเลยคราวนี้ <laughs> มาเป็นฝูง มาเข้ามา กวางเจ้ากวางโอ้ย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 เอือ อ่ะ part นี้โอ้ยโดดไม่ได้ part นี้เราตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีวะ ตั้งว่าอะไรดีวะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยมันมาตอนฝนตกนะนี่ เฮ้ย เฮ้ยมันบินมาแล้วมันบินมาแล้วอุ้ยอุ้ยอย่าอย่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยหิวหิวหิวโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอใช้ลูกพลังหน่อย อือ อือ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 โอ้ตายอยู่ดี มา ปล่อยพลังรัวๆ creeper นี่นะอืออือ หมดแล้ว เฮ้ยโตะฟัน creeper ฟันไปเร็วๆเออฆ่ามัน ให้ลูกนี้ยิงได้ไหมนี่ยิงได้ <laughs> พลังขี้กากมาก อ่ะเอาเป็นนี่แล้วกันหอก หอกหอกอยู่ไหนวะหอก เฮ้ยอันนี้ก่อนแล้วกัน ยิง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 รัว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 ใช้คุ้มต้องใช้คุ้ม โอ้ย <laughs> อือ เอาอีกทีนึงอืออีกสักที โหเวลเหลือ23โอ้โหเครียดเลย เฮ้ยแม่งโคตรเปลืองเลเวลเลย ไปตีโตะอีกแล้ว หลบหลบโอ้ยแม่งยิงเป็นพิษที่ว่าสเกลตัวนี้ ใช้ได้ใช้ได้โอ้โหตัวอะไรเต็มเลยเสือ โอ้ยจะตายว่ะติดพิษ ตัวกินก่อน ไม่ช่วยเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ยพิษแม่งนาน โอ้พิษโคตรนานตายดีกว่า <laughs> อย่างนี้ตายดีกว่า เออ อ้าว <laughs> เมื่อกี้มีการค้างเลยนะ เหมือนปิงเหมือนจะปิง เอ้ยนั่นไงนั่นไงปิงปิงปิงกินปิง <laughs> เฮ้ยทำไมเราปิงวะ <laughs> เฮ้ยเราปิงเหรอ <laughs> บ้าไปแล้ว เราปิงไม่ได้ดิบ้าหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ดาบแรงอยู่ อาจ้อ นอนออัพสองทีเปล่าอัพทีเดียวโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฟันโดนหน้าฮิริโตะเมื่อกี้ดีนะ damage เราไม่เข้ามัน อ่ะ อือ โอ้ยโอ้ย ได้พิษเหรอ ได้ไหมได้พิษไหม เออได้พิษว่ะอันนี้ก็พิษ โอ้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Dark Repulsor ไอ้นี่ดีกว่า Elucidator อาจารย์ เสือสองตัว โอ้โหเสียงแม่ง <laughs> เสียงมันไม่เข้ากับหน้าตาเลย หน้าตามันอะไรของมันโอ้ยทำไมโดดไม่ได้วะ โอ้ย โอ้ยตัวอะไรโอ้ยตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ย เอ้ยทำไมเราวิ่งช้า โอ้โหเราโดนธนูปักหัว มันอะไรวะตัวอะไรวะ <laughs> ถ้าลูกไฟตกลงมามันจะเป็นธาตุไฟไหม อันนี้มันธาตุน้ำแข็ง มา creeper งั้นเราไปแล้ว มีอีก3ตัว เราอย่าเพิ่งไปยุ่งดีกว่า มาเราไล่ตืบบอลแถวนี้ให้หมดก่อน โอ้ย <laughs> โอ้โหมันยิงโคตรแม่นเอามา เหลือเนื้ออีก1ชิ้นเราต้องกินให้หมด โอ้ยตอนนี้ยุงกัดเฮ้ยสเกลธนูไฟว่ะ อ้าวฟันคิริโตะฟันไม่ถึงอีกโอ้เครียดเลย เฮ้ย ability ไฟเราไม่ใช้ไม่ได้ผลเพราะฝนตกอยู่ ไอตัวนี้มันไม่ติดไฟอยู่แล้ว creeper ไม่ติดว่ะทำไมเสือเยอะจังวะ เสือสมิงเหรอ เอาตอนเสือสมิงแล้วกัน โอ้ย ขี้เกียจถ่ายรูปทำปก ดราก้อนบอลอ่ะค่อยถ่ายดราก้อนบอล อ่ะจึ้ม น่า มา เอ๊ะหรือว่าเราจะทำไอ้นั่นไปก่อนอะไรนะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยปลาโอ้ยปลานึกว่าอะไรอยู่ใต้น้ำ เราทำไอ้นั่นก่อนดีไหมแมป หาปุ่มแล้วก็โดดอะไรพวกนั้นน่าจะดีกว่า หรือเปล่า ให้คนดูตัดสินโอ้แล้วกว่าคลิปนี้แม่งจะลง อี <laughs> ก2 อาทิตย์ โอ้น่าจะเกิน2 อาทิตย์ว่ะกว่าคลิปจะได้ลง เครียด <laughs> เดี๋ยวทำรอแล้วกัน ถ้าถึงเวลานั้นก็บอกด้วยว่าจะให้ทำอะไร วันนี้ กี่นาทีแล้ววะขอดูแป๊บ โอ้ยเพิ่งจะ 7-8 นาทีอยู่เลย <laughs> เวลามันผ่านไปช้าเหลือเกิน หรือว่าคนดูจะรู้สึกเร็วหรือเปล่า แต่คนอาจรู้สึกช้ามาก โอ้ยไม่ใช่คลิกอันนี้ดิ <laughs> คลิกดาบกินอาหารหรือไง โอ้ยมันตีอีกแล้วอ่ะ เอาดาบหายไปแล้ว ดาบหายไปไหน ดาบหายไปไหน ดาบไม่ยอมกลับมาเอาสวยแล้วสวยแล้วดาบ speed เรา ดาบ The Flash เราหายอ่ะ เอ้ย ทำไมดาบ The Flash เราหายไปไหน โอ้ย ไอ้นี่มัน ลูกพลังอีกละ ผมมันยิงมั่วว่ะ นะ อีกสักหน่อยแล้วกัน ทำอะไรดีไปเดินเล่นดีกว่า <laughs> ทางไหนที่เราไม่เคยไปวะทางนู้นดีกว่า ไปทางนู้นไปเดินเล่นทางนู้น เดินสำรวจแล้วกัน จึ๊บ เวลเราต้องการเวล เอ้าทำไม ability มันยังอยู่วะ เอ๊ะมันดาบมันไม่กลับมาแต่ ability มันยังอยู่โอ้ย ว่าแต่ดู ability creeper แม่งระเบิดใส่ โตะอยู่ไหนโตะ โตะมาแล้ว โอ้ยเดี๋ยว part หน้าอาซึนะแล้วกัน <laughs> อาซึนะมาช่วยฮิว รู้สึกเลือดเราลดแบบหวบหวบหวบเลย creeper ระเบิดทีเดียวตาย ชุดก็จะพัง โอ้ เครียด <laughs> เฮ้ย เราต้องเดินทางไปทิศตะวันออก มุ่งสู่ตะวันออก เอ้ย เจอไอ้นี่อีกแล้ว สองตัวเลยตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง โอ้โห แม่งตีโคตรแรง โอ้โห โตะฟันมัน <laughs> โตะฟันมัน โอ้ยาเอื้อ โตมันไม่ช่วยอ่ะ โตไม่ช่วย โตฟันแม่งเบาโคตรโคตรเลยอ่ะ โคตรเบาเลยอ่ะ ทำไงดีนี่ <laughs> เอา skill ยัดใส่มัน <laughs> เฮ้ยเสียงอะไรวะ อุ้ย โอ้ย ตัวนี้ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ ตัวพืชเนี่ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เอาเราตีโดนไหมนี่ โดนหรือเปล่าเมื่อกี้ เอ๊ะ ตรงนู้นอีก ซูมยังไงวะ นี่ ตัวอะไรวะน่ะ เมฆสายฟ้าเหรอ ให้ดูเนี่ย นั่นน่ะ ไอ้สีน้ำเงินน่าจะเป็นสายฟ้า ดำเทาๆน่าจะเป็นเมฆ เออ มันมาตอนฝนตกว่ะ ฝนตกตอนเช้า ฝนตกแดดออกด้วย ฮะ เราตายตรงไหนวะ แถวนี้แหละ นั่นไง ตัวที่ฆ่าเรา โอ้ยโอ้ยมันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาแล้ว หยุดเวลา หยุดเวลา อยู่ไหนวะ หยุดเวลา เออ หยุดเวลา ติ๊ก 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 พุ่ง โอ้โห โคตรแรง แรงจริง skill นี้ อีกทีนึง อ่ะ โอ้ย ไม่โดน ทำไมไม่โดน เออโตะมันยังตีได้วะ เอาโตะโดน skill เราด้วยล่ะ เอ้ย ไหน ไหน ตายซะ ตายยัง เฮ้ย เกือบตายแล้ว เกือบตายแล้ว ควันมันออกแล้ว ควันออกแล้ว ทอหรือเปล่าวะตัวนี้ ตายยากเหลือเกิน โคตรอึด ไอ้เมฆนั่นอีกอะ มา เดินเล่นสักหน่อย <laughs> ผ่านมากี่นาทีแล้ว เฮ้ย ทางน้ำแข็งว่ะ เฮ้ย โอ้โห แมงมอส เจอแมงมอสว่ะ <laughs> เอาแมมมอสละกันพันนี้ ชื่อแมมมอส เฮ้ย อะไรอะ My day with you are over farewell อะไรวะ แปลว่าอะไรวะ เดี๋ยวขอ วันของฉันกับคุณ มันจบแล้วอ่ะ <laughs> อะไรวะ ตัวอะไรมันพูดวะ แมมมอส แมมมอส เราเคยเจอหรือยังวะ ตัวมันโคตรใหญ่ <laughs> มันเหยียบเราตายได้เลยนะนี่ เออ มีเนื้อแมมมอสไหม เฮ้ย เนื้อแมมมอสเผา นั่นน่ะน่ะน่ะเนื้อแมมมอสเผาใช้ได้อยู่ โอ้ตายโคตรอึดเลยอะ โดนไฟตีรัวๆโคตรอึด มาหาอาหาร หา <laughs> อาหารประทังชีวิต เออ ตื้อไปหมด ตื้อมัน เออ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยทำไมดินเป็นแบบนี้อะ เฮ้ย เดี๋ยวแปลกๆละ เฮ้ย ดินกลายเป็นน้ำแข็งว่ะ <laughs> ดินแม่งแข็ง อะไรวะ ทุบได้ไหมทุบไม่ได้ด้วยน่าจะต้องใช้ที่ขุด มาฟันมันต่อ ดาบเราหายไปแล้ว <laughs> อือหือ เมื่อกี้เห็นนะ เห็นนะข้างๆอ่ะข้างๆไอตัวต้นไม้นั่นโอ้โหสองตัว ซูมตรงนี้ไม่เห็นด้วย เห็นยอดไม้หน่อยหนึ่งโอ้โหทำไมอันนี้มันควายไบซันหรือเปล่าวะ ใช่เปล่าวะ น่าจะใช่ ควายไบซันหรืองัวไบซันวะ เอ๊ะทำไมนี่มัน drop มันอ๋อตรงนี้มันเคยเป็นทะเลเนี่ยแล้วมันก็มีหิมะตกน้ำเลยเป็นน้ำแข็ง พอไม่มีน้ำปุ๊บไอ sugar cane มันก็ ร่วง <laughs> อ่ะเอาอาหารไปสักหน่อย เออ โหยังมีช้างแมมมอสอีกอ่ะตรงนู้นอ่ะ หิวแล้วว่ะ ลองเนื้อช้างแมมมอสหน่อย สองก้อนโอ้โหสองก้อนเต็มน่าจะพอๆกับ เนื้องัว โอ้โหตรงนู้นเป็นกลุ่มเลยว่ะ <laughs> งัวเป็นกลุ่มเลย เก็บมา โอ้ยป่านนี้ไว้แค่นี้กันละกันอ่ะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะปุ่มซับอยู่ซ้ายบนเหมือนเดิม เก็บ <laughs> วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเย้